สำหรับคลิปนี้เรามีภารกิจลับนะครับ เราจะจกปูนแล้วก็กิฟให้เพื่อนที่เป็นลังแตงโมนะ แล้วเรามาดูกันว่าตำรวจจะจับพวกเราได้ไหม แล้วเราไปดูกัน
มึงมึงลงก่อนดิเอ็ม
เอาเฮ้ยเฮ้ยใครมาวะน่ะ
ไอ้เหี้ยตำรวจอยู่แถว
ปล่อยท็อปไง
เอาไอ้เหี้ยท็อป
นี้ด้วย
ไอ้เหี้ยมึงเหวอเหี้ยอะไรเนี่ย
มึงเหวออะไรของมึง
กูหลอนกูหลอน ไอ้เหี้ยท็อป
แป๊บนึงกูจอดรถให้ท็อปให้เอาแบบเหมือนมึงจอดไว้เลนนี้
ตาย เดี๋ยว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 ชนกูนะมึง
ตะกร้าแตงโมหายวะ
มึงเข้ามุมนะเว้ยเข้ามุมนะเว้ย
เออตรงนี้ไงตรงนี้เลยใช่ไหม
มึงอย่าเอ้ยเหี้ยมึงอย่าไปยืนตรงนั้นดิ มันลอยอ่ะ
แล้วหันหน้าทางไหน
เออ
มันลอยอ่ะ
ทางนี้เหรอ
ไม่เฉียงออกไปอ่ะ
ออกไปไหนอะ
เนี่ย
ทางขวา
มึงดูไอ้เติ้ล
มึงเห็นกูปะเฉียงอ่ะ มึงเข้าใจเขาว่าเฉียงปะ
ไหนอะ เออ
มึงไม่เฉียงเลยมึงหันหน้าไปเหมือนรถแหละ
เหรอ
มึง
เอา
เออเนี่ย
มึงเออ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 อีกนิด
เฉียง
เอาเลยก็ได้เดี๋ยวมึงเดี๋ยวกูเป็นคนแก้เองมึงกดนอนไปเลย
มึงลงไป มึงนอนไป มึงจะนอนยังไงเออ
กูต้องกดนอนใช่ไหม
เออ
นอนให้ถูกๆเว้ยบนท้องนะเว้ย
นอนบนท้องเอาไปจัดไป
เออ
เออได้อยู่แล้วกูล่ะกูต้องหัน
เออตรงนี้แหละมึงก็เออ ตรงนั้นเลยเติ้ล แล้วก็นอนลง
ตรงนี้ใช่ปะหัน
เออ
เฮ้ยเหี้ยตรงตรงนี้เนียน
ไปทางไหน
เออ หันไปตรงเมื่อกี้ เออ
ตรงเนี้ย
เออ
เออ
แล้วมันจะมีช่อง
ไม่ไม่
ไม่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 หันมาหันหน้ามาหากู
ระหว่างกลางดิ
หันหน้ามาหากู
ได้ยัง
เออ ตรงนี้เลยเออ
โอเคปะ
เออนั่นแหละนั่นแหละ
อีกนิดอีกนิดอีกนิด
อีกนิดดอก
นี่เอาอีกนิดเดียว
อีกนิด
พอแล้ว
ได้อะได้ปะ
อ่ะ
มันจะไม่ตรงกันไง
เป็นไง
กดเลย
แป๊บนึงเอาเอาไอ้เหี้ย
เอา
อ๋อ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
หันหน้ามาหากู เออ
โอเคปะ
หันหน้ามาหากูดิ
กูต้องออกไป กูซ้ายซ้าย
เออ เออ เออเออ เออ
อย่างนี้เหรอ
เออ โอ้ยไม่ไม่ไม่เดี๋ยวมันต้องหันหน้ามาหากูเลย
อ่ะ
เอาเอายังไงกันแน่เนี่ย
ได้ปะ
เนี่ยนอนเลยนอนเลย
ได้ปะ โอเคโอเค มันอยู่ไหนอื่นๆเหรอ โอเค
เออ แค่นี้แหละ เนียนเนียนไอสัตว์
เนียนปะอันเนี้ย
โคตรเนียน
เนี่ยเนียนเนียนเลย
<laughs>
เย็ดแม่
เอาดิจะรู้หรือเปล่าเขาเนี่ย เอาเลยจัดการเลย
กูจะยืนยืนตรงไหนมันก็ไม่รู้อะ
จัดการดิอย่าให้หายนะมึง
จกละจกละ
สเต็ป
ตอนนี้ตำรวจมันมีแค่สองคน
สเต็ป
แต่มันเป็นสองคนคนละคนกับเมื่อเช้าไง
เอ้าทำไม fail อ่ะงง
เออ เอา
กูกดโดนนะ แต่มัน fail อ่ะ
ไม่มันเลยนิดนึง
ไม่มันเลยไงตอนมึงกดมันเลยไปแล้วอะ เป็นไงได้ปะ
เป็นไง
กำลังกำลังได้ละ
ตั้งสมาธิอยู่
ได้ละ
เอ
เย็ดเท่
ได้ละได้ละ
อ
ตั้งสมาธิก่อน
ตำรวจไปมามึงก็จกจนแบบ
จนมันมา
เออ
จะรวยอะไอ้อะไม่มาก็จกอยู่เนี่ย
จะ เปิดวอลไหมล่ะ มันก็ต้องเปิดแหละ
เปิดเปิดยังไงก็เปิด
หรือว่ามันไล่คนอื่นอยู่
เออมึงก็จกเรื่อยๆเลย
ไม่ ไม่ไล่หรอก วันนี้มีวอกันไม่ไล่หรอก
เฮ้ยกูได้ยินเสียงใครวะ
เออเสียงรถใครอ่ะ
เสียงใคร
อ๋อไม่ใช่
ข้างล่างข้างล่าง
เสียงไอ เสียงคนอื่น
รถรถ เอ็ม บี ซี เออจัดไปจกอีกจกอีกจกจนมันมา เอามากิฟก่อนก็ได้นะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
แป๊บนึง คลิปทีเดียวเลย
ยิบทีเดียว
มาแล้ว
ชื่อว่า มาแล้วเหรอ
เออมันเปิดหวอนะมันเฟลตอนนี้มันเฟล
ใช่เหรอ
ทำไมกูไม่ได้ยินวะ
ได้ยินปะกูได้ยินนะ
ไม่ได้ยินวะกูไม่ได้ยิน มันได้ยินไหมเติ้ล
แป๊บเดี๋ยวกูขับรถไปรีก่อนเอ้ยไม่ไม่ไม่ขับเดินไปรีแป๊บ
เออ เดินเดินไปอะ
ไม่ไอ้เหี้ยคือตอนเนี้ย Discord กูใครเขาทักมาวะพี่จำหนูได้ไหมหนูมีเรื่องอยากรบกวนเหี้ยอะไรวะ
ใครวะ
อะไรวะ
กูไม่เคยพูดกับผู้หญิงคนไหนเลยนะเว้ยแล้วมึง
เออ
ใคร
ไม่ไม่รู้มันทัก Discord กูมา
มันอันนี้มันปลอมตัวมันจะเกรียนไง
ใครจะมาเกรียนกูวะ
<laughs> มันมันมี
เออ
เนี่ยเป็นแบบปลอมเป็นผู้หญิงด้วยนะแล้วกูไม่เคยพูดกับใครเลยนะเว้ย
เออ
ผู้หญิงในเซิร์ฟอะ
ใครวะชื่ออะไร
ไม่รู้
ดูดิ
ไม่รู้
ไม่ไม่ชื่อ Discord ชื่ออะไร
รถ
เด็กที่มึงซุกไว้ป่ะ
เออ
ซุกเหี้ยอะไรใคร
มึงแอบเก็บเด็กไว้หรือเปล่าไอ้สัตว์แล้วบอกว่าไม่มี
รูปโปรไฟล์มันเป็นรูป จี ที เอ นี่แหละแต่เป็นผู้หญิงหัวขาว
มันเกรียนมันเกรียน
เออมันเป็นแก๊งขาวไง
ใครวะ แก๊งขาวเหรอ
พวก
ไอ้นี่ไงช่าง
แล้วมึงมา
แก๊งขาว
ไงช่างหรือเปล่า
เอออาจเออมันมีแค่ช่างคนเดียวอ่ะเออแต่มันไม่แต่ช่างไม่มันจะรู้ว่ากูเป็นคนนี้ได้ยังไง
อาจจะเป็นช่าง ช่างไงที่มึงบอก ที่มึงบอกให้กูไม่รู้อ่ะ
เออ
แล้วมันจะรู้ว่าเป็นกูได้ไง
มันไปดูชื่อไอซีป่ะ
มันไม่มาสักทีวะเฮ้ย
ก็มึงลงไวลิสไว้
ตำรวจไม่มามึงก็
จบเรื่อยๆเลย
จกเรื่อยๆจนรวยอ่ะไอ้เหี้ยแค่นั้นแหละ <laughs> เดี๋ยวหาลองตักไปหรอ
ใครวะ
เอาเอาอย่าพูดเหนือดิเฮ้ย คนดูเขาฟังไม่ได้ยิน
เฮ้ยเสียงเสียงหวอมาปะเหมือนมันไล่คนอื่นอยู่ปะวะ
ไม่ได้ยินอ่ะไม่ได้ยิน
ไม่รู้
เนี่ยเสียงหวอนู่นน่ะ
หาอะไร
มาแล้ว
เออมาแล้ว
เนี่ยเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วเออมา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 
ราชาโต
มามามา
มา
หัวมาทางกาลาด
มันมาไหมวะต้องดูก่อน
มาทางอู่อะ
ยังไงก็กิฟทันกว่ามันจะขึ้นมาอีกอ่ะ
เออ
ก็ดูอยู่เนี่ย
สองคันเลยป่ะ
มึงเดิน slow slow มันก็ได้ยังไงก็ถึง
มาดิมึงมากิฟดิ
เนี่ยดูดูตำรวจอยู่ดูตำรวจอยู่
เออมึงคิดดิ
มันไม่ได้ไล่กูอ่ะ
กิฟก่อน แล้วมึงทำอะไรเนี่ย
ดูตำรวจอ่ะเออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มึงชิวเนาะไอ้เหี้ย
โคตรชิ
ไอ้สัตว์เลย
มึงชิว
วเลยแต่ ยืนดูตำรวจอ่ะเอาดิ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นทำไมเหรอครับ
มันจะขึ้นมาไหม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มัน
ไม่มา
ขึ้นขึ้น
น่าจะรอข้างล่างคันหนึ่งให้กูเดาอ่ะมันน่าจะรอคันหนึ่งแล้วก็ขึ้นมาคันหนึ่ง
เออ มึงยืนยืนเล่นโทรศัพท์ดิ
มามาขึ้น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 
เออขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ไอ้ท็อปท็อปมึงลองแอบแอบข้างล่างป่ะเนี่ยบันไดข้างล่างเนี่ย
แม่งเล่น
เราแบบให้มันค้นหาเออแต่งเนียนที่
เออ
ถ้ามันเห็นมึงมึงก็แค่ขึ้นมาคุยตรงนี้ แล้วก็บอกไม่ไม่ได้ทำอะไรเพิ่งขึ้นมาแค่นั้นแหละ
มึงล็อกรถยังเนี่ย
มันจะเนียน
รถมันบนเท้านะเว้ย
เออวะไม่ไม่กูว่ามันน่าจะเดิน เอ้ยไม่ต้องอะไรท็อปมันเห็นมึงพอดีอะ <laughs> มันจอดตรงรถมึงอะ
เรียบร้อยหมดแล้ว ยืนเลยยืนตรงนี้ยืนตรงนี้แหละ
สวัสดีครับคุณตำรวจ เอ้า
เอา
เอา
คุณตำรวจ
เอาจับได้ไงอ่ะ
<laughs> ไม่ให้เล่นเลยเหรอ
เอ้า
ว่าไงครับ
จับได้ไงอะครับ
ปูนจกปูนนะครับ
ผมไม่ได้โจกครับคุณตำรวจ
เอา
อยู่ในพื้นที่สุ่ม
เอา
มันพูด
เสี่ยงครับ
ขอโทษ
ป่ะกูไม่ได้ยิน
คุณตำรวจ ผมไม่ได้โจกรถไปดูรถผมดิไปดูรถผมดิงั้นอะ
เดี๋ยวขอขออนุญาตค้นตัวนะครับ
เอา
ไม่ไม่ไม่ไปดูรถผมก่อนดิงั้นอะ
มันขึ้น ขึ้นมาไม่ทำอะไรมึงโดนจับเลยเหรอ
เออ ใจเย็น
คุณอยู่ในพื้นที่สุ่มเสี่ยงนะครับ
อะไรวะหน้าตำรวจไม่ให้เล่นเลยเว้ย
อ้าวพื้นที่สุ่มเสี่ยงเหรอ
ตัวนี้ ใช่ มีเคสขึ้นอะ
เคสอะไรอะ
เคสจกปูน
เคสอะไร
ไม่รู้เรื่อง
เคสอะไรมีเนียนด้วย
มันมีปูนตรงไหนอะคุณตำรวจ
มีครับ
บนนี้มีเหรอ
มีครับมี
เอาว่ะ
บนนี้มีเหรอไอ้เหี้ยถ้าถุงนั้นไม่ใช่เหรอวะ
ผมไม่มีปูนนะ
เออ
อ๋อปูนอยู่ตรงนี้แต่ผมไม่มีปูนนะคุณตำรวจ
ไม่รู้แล้วแบบเนี้ย
ขออนุญาตค้นตัวครับ
เอาใครมาวะน่ะ
ครับผมค้นเลย
ใครอีกอ่ะ
ไอ้จ่าพิมพ์
ไอ้จุกนี่ว่ะ
เอ้ยจุกมาจุกมาจุกมา
จุกมันรู้ว่าเรา
ไอ้จุกไม่รู้หรอกมึงเชื่อกูไหม
เฮ้ยมันเดินมาโอ้ยสัตว์เอ้ยเดินมาเหมือนแม่งจะรู้อ่ะ
เออเออถือปืนด้วย
เอาเฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ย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 
เอ็ม
เฮ้ย
เดี๋ยวคุณจะโดน
มันเห็นเหรอวะ
พื้นที่สุ่มเสี่ยงนะครับ
เฮ้ยไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
เอ้า
เอ้าไม่ให้ผมเล่นก่อนเหรอ
เอา เอาอะไรวะ
อุ้ยเหี้ย
อ๋อจะเล่นใช่ไหมครับ
ได้ครับ
แล้วทำไงวะเมื่อกี้เหมือนเดินมาหามึงเลยเอ็ม
ถ้าเกิดเล่นจับได้นี่โดนหลบหนีด้วยนะ
แต่มัน
อ๋อได้ครับ
ไอ้เหี้ยแต่ตรงนี้เนียนตรงนี้มันไม่เห็นไงไม่เห็นอะไรเลย เห็นแต่รังแตงโม
ถ้าเกิดเอา
อ๋อ
ผมไม่มีผมไม่มีของกลาง
ถ้าเกิด ยอม ยอมโดนจับตอนนี้ก็
ถ้าเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยกูดูกูซอยแล้ว
จบเรื่องนะเดี๋ยวลด
ถ้าเมื่อกี้กู
กี่
ให้
มือไวที่
เอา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 
บำเพ็ญน่ะ
กูกด X กูวิ่งกันนะ
เอาไหมล่ะ
เออตรงนี้เลยเหรอคุณตำรวจ
เออ ตรงนี้เลยไม่ต้องหนีแล้วเดี๋ยวโดนคดีเพิ่มไม่ลด
กูไม่ได้ยินเสียงพวกมึงคุยกันวะ
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
นะ อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เอาว่ะมีการมีการยัดกันภายในเกิดขึ้น
ได้ยินไหมได้ยินไหมได้ยินเสียงตำรวจไหม
จ่ายสวยเหรอ
ได้ยิน
ไม่ได้
ไม่ได้
ตำรวจไหม
ไม่ได้ ไม่ได้ยิน เดินมาข้างขวาประตูขวาเนี่ย
ไม่ไม่มึงเดินมาอย่างนั้นเนียนดิเออเนียนดิที่อะไรมันสงสัยดิ
อ่า พื้นที่สุ่มเสี่ยงพันห้าสิบห้าจุด
เออได้ยินได้ยินได้ยิน
พันห้าเหรอ
เดี๋ยวอัวให้ห้าจุดพอเอาเปล่า
เอาเอาเอาไม่ไม่ไม่
โอเคงั้นโดน
โอเค ทั้งห้าใช่ไหม
ยอมโดนจับตรงเนี้ย
ใช่ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
โอเค
ปูนอยู่ที่ใคร
แต่ผมไม่มีปรุงอ่ะ
กูอยู่ที่กูนี่แหละ
ไม่มีปูนก็ โดนพื้นที่สุ่มเสี่ยงไง
อ๋อโอเคโอ
กูก็สามพัน
ข้างล่างมีคนข้างล่างมีคน
เคครับ
กูว่าแล้วไง เออ ข้างล่างมีคงก็ว่าอยู่
<laughs> อืมข้างละ
ไม่ไม่ไม่
ทางขวาก็มีคน
ไอ้อิมเงียบๆก่อนเสียงมึงชัด
<laughs>
ไอ้เหี้ยเฮ้ยตำรวจคนนี้หาละหาละหาละเออปั่นปั่นปั่นเลยปั่นเลยปั่นเลย
เออเออ เออหาแล้ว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 
ขออนุญาตทำคดีนะ
ครับผมคุณตำรวจ
อ่า
เฮ้ยตำรวจลงไปหาเหี้ย
โอเค
เออ <laughs> เออวิ่งไปหานู่น
วันนี้มาหาคอนเทนต์ทำกันเหรอ
เออวิ่งหาแล้วตำรวจคนนั้นน่ะ
ไม่ได้ทังนะคุณตำรวจ
ตำรวจไม่ได้รับรถนะ
แล้ว ชั้นสี่ชั้นสี่
แม่งก็ปั่งกันเกินอ่ะ
โอ้ ไอ้จุกไอ้จุก
มันกันเกิน
ฝั่งอะไรคุณตำรวจไม่ใช่เครื่องซักผ้า
ไอ้จุก
ใจเย็นๆกันหน่อย
เออใจเย็นๆใจเย็นๆค่อยๆคุยกับผม
ไอ้มันขับ ทางไหนวะน่ะ
ขึ้นบันไดมากูได้ยินเสียง
เฮ้ยมันไปลงชั้นสามแล้ว
เออไงข้างล่างคือไปแล้วกูแล้ว
ขึ้นมาแล้ว
เออ อยู่ชั้นสองอยู่ชั้นสอง
หาอะไรครับคุณตำรวจ
ตะโกนตะโกน
เฮ้ยเฮียมาแล้วเฮ้ยไม่ไม่เงียบเงียบก่อน
เงียบก่อนเงียบก่อนเดี๋ยวมันรู้อยู่ไหน
เดี๋ยวไม่ได้ยินเสียง
เออ
เอ้ยหาอยู่มันหาอยู่มันหาอยู่
มันรู้ หาอยู่หาอยู่ เฮ้ย
เนี่ย ไอเอ็ม
เฮ้ยอย่าบอกนะ
อย่าบอกนะ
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 เรียบร้อยอ้า
ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูจะเลี้ยงเลยไอ้เหี้ยเตรียมไปดิรอเหี้ยอะไรไปสัส
กระโดดลงไปกระโดดลงไป เออ
ไปไม่ได้กูโดดไม่ได้
กระโดดลงไปไอ้เติ้ลลงไปเออ
กูโดนแล้ว
โดดลงไปไอ้เติ้ลโอ้โหไอ้เหี้ยกูตายเลยแต่
อุ้ย กูโดดไม่ได้
เลือดกูไม่ลดเลือดกูไม่ลด
กูรอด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 
หนีไป
ไปละไอ้เหี้ยเราก็ไอ้เหี้ยแล้วล่ะ
หนีไป
ปูอยู่ที่กูปูอยู่ที่กู เฮ้ยกูรอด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 
กูไปละไอ้เหี้ย
มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันไม่น่าเดินมันไอ้สัตว์เห็นได้ไงวะ
ไอ้สัตว์เอ้ย
โทษทีนะว่าโทษที
มันเห็น
โทษ
ว่า
ตอน
ทีนะ
เผลออะ
เราพูดครั้งสุดท้ายเลยเลยกูว่านะ
มันบอกว่าโทษทีนะโทษทีนะอ้วเผลอ
กูว่ามัน มันนี่เว้ยมันเดินมาทางขวานั่นพอดีไงมันน่าจะเห็นเนี่ยขากูหรือขามึงสักคนนี่แหละ
แต่ที่แน่ๆกูรอดแล้วล่ะตอนนี้
โอ้ยกูเรียกหมอแป๊บ
เฮ้ยมันรับกูหน่อยดิ
กูเรียกหมออยู่แป๊บนึง
แล้วพี่แล้วไม่มีรุด
ว่าขอโทษว่าขอโทษ
ไอ้เหี้ยตำรวจมันว้าเมื่อกี้
โอ้ขอโทษด้วย
และไอ้คนรอดแต่ไม่มีปูนน่ะ
เนาะ
<laughs>
ว่าขอโท
ฮัลโหล
มาแล้ว
ษอาหรือจะหนีไปไหน
โจผมไม่หนี
หรือไม่เนียนอ้วบอกแล้ว
<laughs> ไม่ได้หน
หรือไม่เนียนี ไม่ไม่ไม่มันไม่เนียนตั้งแต่เริ่มแล้ว
นะ